ทีน่าเช่นเคยนะคะครู Tina ชีวิตเนรมิตด้วยพลังจิตใต้สำนึกนะคะหรือ Tina Channel วันนี้มาไลฟ์ในหัวข้อนะคะสามคำพูดที่เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นโชคดีค่ะ ซึ่งคำพูดเหล่านี้คุณจงเอาไปใช้ในชีวิตคุณนะคะเอาไปฝึกใช้ เป็นคำพูดประจำจิตประจำใจตัวเองเลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้ใช้คำนี้นั่นเองนะคะ มันจะเปลี่ยนทุกสถานการณ์ให้เป็นโชคดี เพราะจริงๆแล้วนะคะ เราทุกคนคือเครื่องจักรตีความทุกสถานการณ์ จริงๆแล้วในสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ มันยังไม่มีความหมายอะไรเลย มันคือแค่สถานการณ์สถานการณ์หนึ่งเข้ามาในชีวิต อยู่ที่คุณจะไปให้ความหมายมันว่ายังไง คุณให้ความหมายเป็นลบถัดไปเป็นลบ คุณให้ความหมายเป็นบวก ถัดไปมันก็เป็นบวก มันแค่สถานการณ์สถานการณ์หนึ่ง มนุษย์เป็นเครื่องจักรตีความอยู่ตลอดเวลา และตีความไม่เหมือนกัน นะไหมคะ ตีความเป็นลบได้ลบ ตีความเป็นบวกได้บวก และเศรษฐีทุกคนคนสำเร็จทุกคนนะคะ เขาจะตีความทุกสถานการณ์เป็นบวกมาเลย ต่อให้เป็นปัญหาเขาจะว่านี่คือสิ่งที่มาให้ปัญญาฉัน ให้ฉันเก่งขึ้นดีขึ้น มาให้ความขวัญของขวัญอะไรบางอย่างกับฉันได้เลย เนี่ยเขาตีความด้านบวกด้านดี แต่คนทุกคน แต่อีกคนกลุ่มหนึ่งก็จะตีความเป็นลบ ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมมันต้องซวยแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าตีความแบบเป็นเหยื่อสถานการณ์ คุณอยากตีความแบบผู้ชนะทุกสถานการณ์ คุณจงใช้พลังดังพระเจ้าสั่งสิ่งเนี้ย ให้มันเป็นแบบนั้นอะถัดไปมันจะเป็นแบบนั้น สิ่งนี้มาให้ฉันดีขึ้นเก่งขึ้นมาให้ความโชคดีกับฉัน นี่คือการตีความ เนาะไหมคะ คุณตีความแบบไหนถัดไปมันจะเป็นแบบนั้น ไม่ว่าสถานการณ์ตรงหน้ามันจะดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูรู้สึกแย่ๆรู้สึกไม่ดีจังเลย แต่คุณตีความไปด้านดี ถัดไปมันจะดี เนี่ยพลังดังพระเจ้าเนี่ยสั่งการอะไรให้มันเป็นแบบไหน มันถัดไปมันจะเป็นแบบนั้นเลย คุณอย่าเพิ่งเชื่อนะ เอาไปลองทำดู เวลาคุณเจอสถานการณ์ลบๆ ตีความเป็นบวก ฝึกจนเป็นนิสัยอะค่ะ ซึ่งคนสำเร็จทุกคนนะคะ เขาฝึกแบบเนี้ยทุกคน เพื่อไม่ให้ตัวเองนะคะ ตกเป็นเหยื่อสถานการณ์ตรงหน้า เล่นแบบผู้ชนะ เล่นเหนือทุกสถานการณ์ คุณจะชนะชนะเกมชีวิตคุณต้องเป็นผู้ชนะนะ คุณต้องเล่นเหนือเกม ไม่ใช่เล่นอยู่ under อยู่ใต้ เล่นแบบบทเหยื่อ คุณจะเป็นผู้แพ้นะ ชีวิตเหมือนเกมเลยค่ะ เกมชีวิต อืม เรามาเล่นเกมชีวิตเลย จะเล่นแบบชนะคุณต้องเหนือกว่า คุณต้องถือไพ่เหนือกว่าทุกสถานการณ์ นะคะ ประโยคแรกวันนี้จะให้นะคะ เทคนิคคือ ทุกอย่างเข้าข้างฉัน ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น ทุกอย่างเข้าข้างฉัน และคุณจงเชื่อด้วยนะว่า มันจะเป็นแบบนั้น คีย์คือจงเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนั้น ไม่ว่าอะไรก็ตาม ทุกอย่างชีวิตฉันนิมิตทุกอย่างเข้าข้างฉันหมดเลย มันมาเพื่อสิ่งดีๆ มันมาให้ฉันดีขึ้น เช่น คุณเจอสถานการณ์ที่อาจจะรู้สึกว่าแย่ไม่ดี อาจจะสมมติว่า เอาต้องเลิกกับแฟน ต้องออกจากงาน หรืออะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกไม่ดี รู้สึกเบื่อหน่ายกับงานตรงนี้ จริงๆแล้วสถานการณ์นี้มาเพื่อผลักคุณออกจากจุดนี้ไปสู่จุดที่ดีกว่า จักรวาลเตรียมการมาแล้ว ธรรมชาตินี้เตรียมการให้คุณแล้วว่า อยากให้คุณออกจากจุดนี้ไปสู่จุดที่ดีกว่า ถ้าคุณยังรู้สึกดีอยู่ คุณก็จะแบบ อืม ก็ดีอ่ะ ฉันไม่ต้องทำอะไรเยอะอ่ะ ก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่บีบคั้นรู้สึกว่า ฉันไม่ชอบเลยสิ่งนี้ ฉันไม่ชอบเลยแบบนี้ เนี่ย เหตุการณ์เนี้ยมาผลักคุณออกจากจุดนี้ไปสู่จุดที่ดีกว่า เขาต้องส่งสถานการณ์ที่บีบคั้นนิดนึง เพื่อให้คุณอะไม่โอเคแล้วไปสู่จุดใหม่ เขาเตรียมการไว้ให้แล้ว มันเป็นแบบนั้นเลย เช่น ต้องเลิกกับแฟนคนนี้ สมมติ เพื่อให้คุณได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่านี้ อันนี้มันยังไม่เหมาะสมกับคุณ ฉันเตรียมคนที่เหมาะสมที่เจ๋งกว่านี้ ดีกว่านี้ ไว้ให้คุณแล้ว แต่หน้าที่คุณอะอย่าตกเป็นเหยื่อสถานการณ์ อาจจะเสียใจบ้างแรกๆ แต่บอกกับตัวเองเลยว่า เวลาเจอสถานการณ์ที่ไม่โอเคบอกเลยว่า ฉันจะเจอ เจอสิ่งที่มันดีกว่านี้ เป็นร้อยเท่าพันเท่า เราไหมคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ สิ่งนี้มาผลักจาก สิ่งนี้มาผลักฉันออกจากจุดนี้ ไปสู่จุดที่ดีกว่า เสมอ ทุกอย่างเข้าข้างฉัน ประโยคแรก ทุกอย่างเข้าข้างฉัน ทุกอย่างมันจะออกมาดี และเชื่อในสิ่งนั้น กฎของความเชื่อ เชื่อแบบไหน ผลลัพธ์ได้แบบนั้น อ่า นี่คือคีย์เลยนะคะ The law of belief the law of life กฎแห่งความเชื่อ คือกฎของชีวิต เราเชื่อแบบไหน เราจะได้ผลลัพธ์แบบนั้น เชื่อมันเป็นรากเลยค่ะ รากฝังเข้าในจิตของเรา เหมือนคนนึงเชื่อว่าเงินหายาก เชื่อแบบฝังจิตเลย ชีวิตก็จะรันโปรแกรมแบบนั้น เชื่อว่าความรักดีๆมีไม่ได้ ก็จะรันโปรแกรมแบบนั้น ผลลัพธ์ในชีวิตก็จะประมาณนั้น แม้กระทั่งเราได้ยินบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ ใช่ไหมคะ เห็นหลักฐานบ่อยๆ เออ มันก็เป็นแบบนี้แหละ เอาเชื่อเลย มันก็จะรันโปรแกรมแบบนั้น โดยที่เราไม่รู้ตัว เราถูกใส่โปรแกรมมาหมดเลยค่ะ ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่พ่อ ตั้งแต่แม่ ตั้งแต่คนรอบข้าง โรงเรียนเอ่ย ใส่เรามา เรายังเป็นเด็กอยู่ เราก็จะรับเอาความเชื่อ จริงๆ แล้วบางอย่าง ความคิดทุกความคิดไม่ใช่ของเราโดยตรงเลย เป็นคนอื่นโยนมาให้เรา ตุ้ม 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 เต็มไปหมด สื่อเอ่ย หนังเอ่ย ละครเอ่ย ใช่ไหมคะ ดูละคร เพลงเอ่ย ใส่มา รับเอามาหมดเลย เห็นไหมถึงบอกว่าคุณต้องเลือกนะ เพลงที่ฟังหนังสือที่อ่านคนที่คบสื่อที่เสพมันมีผลหมดเลย เพราะบางเพลงไม่ได้จูน คือบางเพลงเป็นเพลงที่ไม่สมหวังอะค่ะ ผิดหวังอย่างเงี้ย คุณอยากเป็นคนที่ผิดหวังหรือสมหวังนะ แต่คนที่แต่งอะไม่ได้จูน ไม่ได้จูนเอา แมสเซจหรือข้อความดีๆ เพื่อจะมาแต่งเพลงเพื่อส่งต่อให้ผู้คนในด้านดี สวัสดีค่ะคุณกุ้ง เนี่ยเขาไม่ได้จูน บางทีเลื่อนไปจะเห็นนะ ใน YouTube เนาะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ แค่แค่ชื่อ โอ้โห ไม่จูน ไม่จูนเลย ไม่จูนความเป็นจีเนียสของตัวเอง ไม่จูนเอาสิ่งดีๆ องค์ประกอบดีๆ ที่ฟังแล้วได้พลังชีวิต ได้สิ่งดีๆให้กับชีวิต แล้วคนฮัมเพลงฮัม <coughs> ฮัมซ้ำๆมาคิดดู ร้องไปจะจำเนื้อได้ก็ฮัมไป มันส่งลงจิตใต้สำนึกอะ <coughs> อกหักรักคุดก็อยู่นั่นอะ ก็จะได้ชีวิตเหมือนเพลงอะ คิดดูสิ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลย บางคนมองข้ามเนาะ เพราะจิตใต้สำนึกมีแต่ say yes yes ไม่มี no รับเอาชุดคำสั่ง แล้วเขาฟังคำสั่งจากเราเนี่ยคือสำคัญมาก หูได้ยินผัสสะอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมคะ ที่ส่งลงไปสู่จิตใต้สำนึกมีแต่ yes yes ไม่มี no มีแต่ได้ได้ อ๋อ ได้ได้เธออยากเป็นแบบนี้เหรอ ได้ได้เดี๋ยวฉันจัดให้ เห็นไหม เหมือนคนที่ที่แต่งเพลงที่แบบเศร้าๆ แล้วร้องเพลงเศร้าๆ สุดท้ายเขาเขาไปฆ่าตัวตาย เพราะมันฮัมไปแล้วมันลงสู่จิตใต้สำนึก แล้วอินน่ะ คิดดูสิ มันจะได้เหมือนแบบนั้นเลยนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่อยู่เหนือทุกสถานการณ์ ประโยคแรกนะคะ คำพูดแรกที่คุณพูดกับตัวเอง ทุกอย่างเข้าข้างฉัน ทุกอย่างเลยเข้าข้างฉัน ทุกอย่างมาเพื่อฉัน แม้กระทั่งเรื่องลบ เรื่องบวก หรือเหตุการณ์ที่เราไม่โอเค ทุกอย่างมาเพื่อฉัน มาเพื่อให้ฉันดีขึ้น มาให้ความโชคดีกับฉัน และจงเชื่อว่ามันจะเป็นจริง ทุกอย่างเข้าข้างฉัน บางทีมาผลักเราออกจากจุดนี้ไปสู่จุดที่ดีกว่า อะไรก็ตามแต่ ทุกอย่างเข้าข้างฉัน เหมือนเมื่อวานจะเห็นการลบๆก็ให้เลือกให้เก็บข้อมูล อ๋อ อันนี้ไม่ชอบ อันนี้ชอบ เพื่อเก็บข้อมูล เนี่ย ทุกอย่างมาเพื่อฉัน ทุกอย่างเข้าข้างฉัน เนี่ย มุมมองคุณเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วนะ มุมมองคุณจะเป็นบวกแล้ว มุมมองคุณแบบเป็นแบบไหน ทัศนคติคุณเป็นแบบไหน ชีวิตคุณจะเป็นแบบนั้น มันสำคัญมากนะคะ นี่คือหลักคิดอย่างหนึ่ง ความคิดของเรามีผลกับชีวิต หลักคิด ทัศนคติ มุมมองแบบไหน ชีวิตเราจะเป็นแบบนั้น ผลลัพธ์จะได้ตามนั้น นั่นเองนะคะ ดังนั้นคำพูดประโยคที่คุณพูดกับตัวเองเลยนะคะ ทุกอย่างเข้าข้างฉัน ทุกอย่างมาเพื่อฉัน นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ คำพูดที่สอง ทุกอย่างมันจะออกมาดี อะไรก็ตามแต่ทุกอย่างมันจะออกมาดี ต่อให้ครั้งแรกรู้สึกเหมือนเจอปัญหาเจอหนักๆหน่วงๆ แต่ฉันรู้ว่าทุกอย่างมันจะออกมาดี all is well อะไรก็ตามแต่ ทุกอย่างมันจะจบสวย ทุกอย่างมันจะออกมาดี มันจะดีเกินคาดด้วยซ้ำ ดีเกินคาดใหญ่เกินเบอร์ อ่า เหมือนเจอเหตุการณ์หนักๆใช่ไหม เพื่อผลักเราออกจากจุดนี้ไปสู่จุดที่ดีกว่า เช่นต้องเลิกกิจการนี้ เพราะฉันอยากให้เธอทำกิจการที่มันดีกว่านี้ ธุรกิจที่ดีกว่านี้ที่แบบ ง่ายกว่า มีความสุขมากกว่า สบายมากกว่า ได้เงินมากกว่า ฉันเลยทำให้เธอต้อง stop ธุรกิจนี้ไปสู่ธุรกิจใหม่ที่มันดีกว่า ให้เธอ stop จากความสัมพันธ์กับคนนี้ไปสู่ความสัมพันธ์คนใหม่ที่ดีกว่า เจ๋งกว่า ให้เธอหยุดกับเนี่ย เช่นบางทีอาจจะมาเจอสุขภาพแย่ใช่ไหมคะ อ่า เหมือนเพื่อนอะมีปัญหาเรื่องหัวเข่า น้ำหนักเกิน เนี่ย เหตุการณ์นี้มาผลักเขาออกจากจุดนี้ไปสู่จุดที่ดีกว่า เพื่อเขาจะได้ลดน้ำหนัก อ่า ถ้าไม่เจอเหตุการณ์หนักๆก็ไม่อยากจะลดน้ำหนักนะ อาจจะไม่จริงจัง ก็แค่อยากๆแต่ไม่จริงจังที่จะลดสักทีอย่างเงี้ยได้ไหมคะ ก็ลดน้ำหนักเพื่อจะได้สุขภาพที่ดีกว่า กลับมามีสุขภาพที่ดี ดูแลตัวเองมากขึ้น เลือกอาหารการกินมากขึ้น ออกกำลังมาก ออกกำลังกายมากขึ้น เห็นไหม เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์มาผลักเราออกจากจุดนี้ไปสู่จุดที่ดีกว่า ทุกอย่างจะออกมาดี เห็นไหม อะไรก็ตามแต่คุณบอกไว้เลย อาจจะรู้สึก เฮ้ย มันเหมือนเป็นปัญหาเนาะ มันเป็นอุปสรรคของชีวิต แต่จงบอกว่าทุกอย่างมันจะออกมาดี ทุกอย่างเข้าข้างฉัน ข้อแรก คำพูดแรก ทุกอย่างมันเข้าข้างฉันเลย และจงเชื่อในสิ่งที่พูด และทุกอย่างมันจะออกมาดี และจงเชื่อในสิ่งที่พูด นั่นเองนะคะ เนาะ ต่อไปข้อ ข้อสาม คำพูดที่สาม ทุกอย่างคือความโชคดี ทุกอย่างในชีวิตฉันคือความโชคดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลบเรื่องบวก ผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ทั้งลบทั้งบวก ทุกอย่างคือความโชคดี เจอคนไม่น่ารัก ก็จงว่าขอบคุณนะที่มาเป็นครูสอนฉัน ให้รู้ว่าความไม่น่ารักมันเป็นแบบนี้ ฉันจะมาเป็นแบบอย่าง เจอคนน่ารักขอบคุณนะคนน่ารักเข้ามาในชีวิต มาเป็นของขวัญอันล้ำค่าในชีวิตฉัน เห็นไหม ทัศนคติมุมมอง มองด้านดี มันก็จะรู้สึกดี ถ้าคุณมองเป็นด้านแย่ ความรู้สึกมันก็ drop ลง ถ้าคุณมองเป็นคิดเป็น คุณก็จะรักษา vibration ได้ดี รักษาพลังงานของคุณไม่ให้มันตก หน้าที่คุณต้องรักษา vibration ให้ดี ดูแลอารมณ์ความรู้สึกให้ดี ความคิดความรู้สึกเนี่ยเป็นตัวสร้างโลกของเราเลยนะคะ มันเป็นพลังงานสร้างโลกของคุณเลย ดังนั้นในแต่ละวันคือดูแลความคิดดูแลอารมณ์นะ ทัศนคติมุมมองเวลาเจอสถานการณ์เราต้องฝึก react ให้มันเป็นบวก เพื่อรักษา state ตัวเองด้วย เพื่อดูแลอารมณ์ ดูแลความคิด มีทัศนคติมุมมองเป็นบวก เศรษฐีทุกคน คนสำเร็จทุกคน เขามีทัศนคติมุมมองเป็นบวก ตีความทุกสถานการณ์เป็นบวก เหมือนตีความเข้าข้างตัวเองอะค่ะ คนส่วนใหญ่จะมองว่าทำไมไม่อยู่กับความจริงตรงหน้า ก็เขาไม่อยากเล่นบทเหยื่อ ไม่ยอมไม่ยอมตกเป็นเหยื่อสถานการณ์ ฉันจะเล่นแบบผู้อยู่เหนือสถานการณ์ มาเล่นบทเหนือกว่า ตีความหมายเป็นแบบใหม่ ถัดไปมันจะได้แบบนั้น เพื่อรักษา vibration ไม่ให้ตกด้วย ถ้าคนทั่วไปก็ต้องยอมรับสถานการณ์นะ โอ๊ยไม่ดี ซวย อะไรต่างๆใช่ไหม ทำไมชีวิตมันแย่แบบนี้ดิ อันนี้เขาเรียกว่าเล่นบทเหยื่อ vibration ก็ตก vibration เป็นแบบไหนเราได้แบบนั้น โลกใบนี้ได้ตามที่เราเป็นอะได้ตาม vibration ที่เราเป็น vibration เราต่ำเราจะได้ของเหลือ vibration เราสูงเราจะได้ของเจ๋ง เศรษฐีทุกคนสำเร็จทุกคน เขาจะรู้เรื่องเคล็ดลับนี้ มันคือกฎธรรมชาติ vibration สูง vibration ดีจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะ money เท่ากับ energy เท่ากับ money energy ดีเงินก็จะไหลเข้า เขาจะรู้เลยเคล็ดลับนะคะ สิ่งดีๆความโชคดีมันอยู่ vibration ที่สูง ชีวิตที่แบบสำเร็จปาฏิหาริย์ความสำเร็จความโชคดี อะไรที่แบบมหัศจรรย์นะคะ มันอยู่ vibration ที่สูง มันไม่ได้อยู่ vibration ที่แบบจิตตก เครียด กลุ้ม โกรธ เกลียด กลัวกังวล ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ vibration นี้นะคะ vibration นี้ของเหลือนะคะ vibration นี้คุณจะได้ของเหลือ ได้คนแบบนั้น ได้สถานการณ์แบบนั้น ได้เหตุการณ์แบบนั้น มันจะถูกดึงดูดมา เพราะธรรมชาติของโลกนี้จะจับอะไรที่เหมือนเหมือนกันมาเข้าคู่กันมาอยู่รวมกัน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ได้ตาม vibration คุณมาช่องนี้คุณจะได้เก็ตมากขึ้น ถึงบอกว่าให้เรายก vibration ให้สูง ถ้าเรายก vibration ให้สูง สวัสดีค่ะพี่หลุย ยก vibration ให้สูง เดี๋ยวสิ่งนี้จะตามมานะ คนโชคดีทุกคนนะคะ คนที่เจอปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ vibration ที่สูง เห็นไหม เบาโปร่งโล่งสบาย ปฏิบัติธรรมนะ พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ถิ่นทุรกันดารเลย ไม่ได้ทำธุรกิจด้วยซ้ำ แต่อยู่กับจิตที่เบาสบาย จิตที่ละเอียดนะ คนก็จะแห่เอาเงินไปถวาย เงินก็จะวิ่งเข้าหาเอง เห็นไหมคะ มันเป็นแบบนั้นเลย เงินความโชคดีอะไรต่างๆ จะวิ่งเข้าหาคนที่ vibration ที่สูง อารมณ์ที่สูงอะ เบาสบายอะ เบาโปร่งโล่งสบาย สูงๆอะค่ะ มันไม่ใช่อารมณ์ที่หนักนะ เครียด กลุ้ม โกรธ เกลียด งุนงิด วิตกกังวล มันหนัก มีความกังวลเมื่อไหร่ปุ๊บจับตัวเองให้ทันอ้าวฉันกังวล ไปคิดเรื่องใหม่สิ หาหนทางให้ตัวเองรีแลกซ์ผ่อนคลาย เอ้ยด้วยแทนค่าด้วยคำพูดใหม่เฮ้ยทุกอย่างมันจะออกมาดีทุกอย่างมันจะออกมาสวยทุกอย่างจะจบสวย เริ่มรู้สึกดีแล้วใช้คำพูด เรียกตัวเองทุกอย่างมันจะคือคือความโชคดีแหละทุกอย่างจะออกมาดี all is well ทุกอย่างมันจะดีเอง ทุกอย่างเข้าข้างฉันเห็นไหมประโยคแรกทุกอย่างเข้าข้างฉันประโยคที่สองทุกอย่างมันจะออกมาดีเสมอข้อสามคือทุกอย่างคือความโชคดี คุณต้องพูดแบบเนี้ยเพื่อรักษา vibration ไม่ให้มันตก อาจจะแบบบางคนอาจจะแบบอธิษฐานก็ได้เนาะหรือสวดมนต์ก็ได้ เพื่อรักษาอารมณ์ให้ดีไม่ให้ตกเป็นเหยื่อสถานการณ์ หาทางออกให้กับตัวเองนั่นเองนะแต่คำพูดให้มีผลนะ จะบอกคำพูดไม่รู้แหละทุกอย่างมันจะออกมาดีเป็นทัศนคติมุมมองเศรษฐีทุกคนเขาทำแบบนี้อยู่แล้วคนสำเร็จทุกคนเขาทำอย่างนี้แล้ว ทุกอย่างเจอปัญหาสิ่งนี้มาให้ปัญญาฉันแน่เลยอะ มาให้ของขวัญอะไรแน่แน่เลยเนี่ย มาฉันรวยขึ้นแน่เลยเนี่ยเนี่ยน้อยค่ะ ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านเวลาคุณเจอบททดสอบปึ้งมา คุณ react เป็นบวกคุณจะยกบารมีคุณสูงขึ้นด้วย ถัดไปคุณจะได้ของขวัญ คุณไม่ตกเป็นเหยื่อ เนาะแม้คุณยกบารมีเวลาเจออะไรเป็นกระทบเป็นเรื่องลบๆแต่คุณสามารถ react เป็นบวกและอันนี้เป็นลบใช่ไหม อิเล็กตรอนวิ่งชนโปรตอนค่าจะเป็นกลางมันจะยกบารมียกบารมีขึ้นด้วยจิตคุณจะแข็งแรงขึ้น ฝึกบ่อยๆฝึก react กับทุกสถานการณ์ให้เป็นบวก จิตก็จะแข็งขึ้นแข็งขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นยกจิตยกใจให้สูงขึ้นนะคะพูดง่ายๆ ให้เบาให้สบายและคุณจะแข็งแรงแข็งแรงคุณจะมีความแข็งแรงทางจิตอะ จิตเข้มแข็งอะใจก็จะมีฤทธิ์มากขึ้น ฤทธิ์อะไรก็ไม่สู้ฤทธิ์ทางใจนะคะมันสำคัญมาก ฤทธิ์ทางใจคือ มีความมั่นคงทางอารมณ์ค่ะมากขึ้น พัฒนาอารมณ์มั่นคงทางอารมณ์ไม่ตกเป็นเหยื่อสถานการณ์ง่ายๆมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องฝึก เพื่อรักษาความสุขของเรารักษา vibration ของเรามันเป็นสิ่งสำคัญมากในการดำเนินชีวิตบางคนเจออะไรนิดหน่อย ละตกละใช่ไหมคะเจออะไรนิดหน่อยตกละ หน้าที่ตั้งสติแล้วแบบเอ้ยบอกกับตัวเองเลยทุกอย่างเข้าข้างฉันทุกอย่างมันจะออกมาดีทุกอย่างมันคือความโชคดีนะวันนี้สามคำพูดที่ให้ไปพูดในเวลาคุณเจอสถานการณ์ที่แบบ มันไม่โอเคใช่ไหมฝึก react กับสิ่งนั้นให้มันเป็นบวกให้ได้ใช้คำพูด lead ตอนแรกคิดไม่ได้ฉันพูด lead จำคำพูดมาเอ้ยทุกอย่างมันจะออกมาดีทุกอย่างเข้าข้างฉันทุกอย่างมันคือความโชคดี มันมาเพื่อผลักฉันออกจากจุดนี้ไปสู่จุดที่ดีกว่าแน่เลย เห็นไหม ตอนแรกมันจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถัดไปมันจะดีเหมือนเคยเคยพูดกับเพื่อนเนาะ ต้องเลิกกับแฟนรู้สึก รู้สึกทุกข์รู้สึกไม่มีความสุข ก็จะบอกเขาว่าเหตุการณ์นี้พามาผลักเธอออกจากจุดนี้ไปสู่จุดที่ดีกว่าเขาไม่อยากให้เธอได้ได้คนคนนี้เขาอยากให้คนที่ ดีกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่า เชื่อฉันสิ โลกนี้ไม่ได้มีคนคนนี้คนเดียวในโลกนะ มีของเจ๋งๆรอเธออยู่ เธอไม่เอาเหรอ เธอจะมานั่งเสียดายทำไมเนี่ยเขาไม่ได้เจ๋งซะหน่อย มีของเจ๋งกว่านี้เป็นสิบเท่าร้อยเท่าเธอไม่เอาเหรอ โอ้คิดละ หล่อกว่านี้รวยกว่านี้ดีกว่านี้เธอไม่เอาเหรอ เธอจะมานั่งเสียดายทำไมเนี่ย เธอกลับมามีความสุข กลับมาสวยมาดูแลตัวเองใหม่พัฒนาตัวเองใหม่ เพื่อโลกจะได้จูนคนใหม่มาให้เธอ อืม มานั่งเสียดายทำไมนะจักรวาลไม่อยากให้เธอแบบนี้ เธอไม่คู่ควร เธอคู่ควรของเจ๋งกว่านี้อย่างเงี้ย เห็นไหมเริ่มคิดตามนะ เห็นไหมคะ อยู่ที่คุณให้ความหมายนะ คุณให้ความหมายไหม ถัดไปมันจะเป็นแบบนั้น เออะไรโชคดีหมดเลย เออะไรคือสิ่งดี ทุกอย่างนี่คือมาเพื่อฉัน มาเพื่อ มาเข้าข้างฉัน มาเข้าข้างฉันทุกอย่างเลย ทุกอย่างมันจะออกมาดี เห็นไหมคะ คำพูดอะสำคัญมาก อยู่ที่เราจะตีความให้ความหมายมันไหน เราคือเครื่องจักรตีความอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราจะตีความเป็นบวกหรือเป็นลบ ทุกสถานการณ์นะคะ เข้ามาในชีวิตเรามันไม่มีความหมายเลย ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบ มันไม่มีความหมายจนกว่ามนุษย์คนนั้นจะกระโจนเข้าไปให้ความให้ความหมายมันว่า มันดีหรือไม่ดี เหมือนเหมือนวิกฤตใช่ไหม crisis บางคนมองว่าเป็น crisis บางคนมองเป็นวิกฤต อีกคนนึงมองว่าเป็นโอกาสเนี่ย มองไม่เหมือนกันเลย มองต่างกัน คนไหนมองไปไหนเขาได้แบบนั้น นี่คือการตีความ นี่คือการให้ความหมาย ในทุกสถานการณ์ คุณต้องจงฝึกอะ ถ้าคุณอยากเป็นนายเหนือสถานการณ์ คุณต้องฝึกตีความให้เป็นบวกเท่านั้น ไม่รู้ว่าทุกอย่างมันจะออกมาดี ทุกอย่างมาเพื่อฉัน มาเพื่อเข้าข้างฉัน ทุกอย่างคือความโชคดี ถัดไปมันจะเป็นแบบนั้น เนี่ยฝึกอะค่ะ ฝึกบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ มันจะยกบารมีคุณด้วย คุณจะมีจิตที่เข้มแข็งมากขึ้น ทำบ่อยๆ มันอาศัยการฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆ คุณก็จะเริ่มคุ้นชินกับการตีความ ทุกอย่างมันดีหมดเลย ทุกอย่างมันจะออกมาดี เห็นไหม เพราะเราคือเครื่องจักรตีความทุกสถานการณ์ มันต้องมีมาอยู่แล้ว บนโลกนี้ทั้งบวกทั้งลบเข้ามาได้อยู่แล้ว ทุกสถานการณ์เข้ามา แต่เราจะให้ความหมายเป็นยังไง ถ้าเราให้ความหมายเป็นบวก เราก็ไม่ทุกข์กับมันด้วยนะ แล้วก็เชื่อนะ คีย์คือ คีย์เลยนะ ถ้าคุณเชื่อปุ๊บ มันจะเป็นแบบนั้นเลย เชื่อแบบไหนผลลัพธ์แบบนั้น เชื่อแบบไหนโลกแสดงตามนั้น และฉันเชื่อแล้วสิ่งที่ฉันพูดมันจะเป็นแบบนั้น มันมาเพื่อ เพื่อฉันอะ มันเข้าข้างฉัน มันคือความโชคดีของฉัน อย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ จงตีความในด้านดีเข้าไว้นะคะ เนาะ เนี่ย คุณมีพลังดั่งพระเจ้าอะ ที่คุณจะสั่งอะไรให้เป็นแบบไหนก็ได้ สั่งให้มันแย่ก็แย่ สั่งให้มันดีก็ดี วจีกรรมของคุณอะ มโนกรรมของคุณ วจีกรรมของคุณอะ คุณสั่งแบบไหนคุณได้แบบนั้นนะ คนเราอะคิดอย่างไรได้อย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ พูดอย่างไรได้อย่างนั้น ทำอย่างไรได้อย่างนั้นอยู่แล้ว แต่บางทีจำความคิดตัวเองได้ ตัวเองไม่ได้ จำคำพูดตัวเองไม่ได้ เพราะมันจะไม่เกิดขึ้นในทันที เพราะมี space time มี time delay พูดปุ๊บ ไม่ใช่เกิดปั๊บ ถัดไปนู่นน่ะมันจะมีเวลาในการเกิดของมัน แต่ใช้คำพูดเสกอนาคตไปก่อนไง เพราะโลกนี้พระผู้สร้างไม่ได้สร้างให้เกิดเลยทันที เพราะมนุษย์ชอบคิดลบ เช่นคิดถึงเสือเสือมาเลยอย่างเงี้ยมันจะวุ่นวายไหมคิดถึงอะไรอะไรมาเลยอะ คิดถึงอุบัติเหตุอุบัติเหตุมาเลยมันจะวุ่นวายมากโลกใบนี้มันเลยมี time delay ในการปรากฏ ดังนั้นหน้าที่คุณอะใช้คำพูดใช้ความคิดเนี่ยเสกไปก่อนในด้านดีไปก่อน ถัดไปมันก็จะค่อยนำส่งเหมือนคุณหย่อนเมล็ดพันธุ์ไว้ค่ะ คุณหย่อนแต่เมล็ดพันธุ์ด้านดีในสวนของคุณคุณจะปลูกอะไรหย่อนแต่สิ่งที่คุณชอบอะชอบกินอะไรชอบอะไรชอบดอกไม้อะไรก็หย่อนอันนั้นไว้อะไรไม่ชอบไม่ต้องหย่อน เมล็ดพันธุ์ทางความคิดเมล็ดพันธุ์ทางคำพูดนะหย่อนแต่สิ่งดีๆเข้าไว้ มันก็จะงอกตามนั้นมันก็ไม่มีการงอกไงคะเหมือนถั่วงอกก็มีเวลาในการงอกการเกิดของมันเนาะ พริกมะเขือทุเรียนมะม่วงมันจะมีระยะเวลาในการเกิดของมันมันมีเวลาในการออกดอกออกผลของมันมันมีระยะเวลาของมันทุกอย่างมีเวลาเพราะมี time delay โลกใบนี้นั่นเองนะคะเนาะฝากไว้นะคะสามคำพูด เปลี่ยนทุกสถานการณ์ให้เป็นโชคดีคือหนึ่ง ทุกอย่างเข้าข้างฉัน และจงเชื่อไม่ว่าอะไรก็ตามทุกอย่างเข้าข้างฉัน พระอาทิตย์ พระอาทิตย์เนี่ย ส่องแสงเพื่อฉันลมเย็นๆเพื่อฉันดอกไม้บานเพื่อฉัน ฝนตกเพื่อฉัน เออ ทุกอย่างเข้าข้างฉัน และจงเชื่อสองคือ ทุกอย่างมันจะออกมาดีทุกอย่างจะออกมาดีจะออกจะมาดีเกินคาด ออกมาดีเกินคาดใหญ่เกินเบอร์เกินที่ฉันคาดหมาย เหนือไปอีกเลยนะคะข้อสามคือทุกอย่างคือความโชคดี นะคะเนาะฝากไว้นะคะวันนี้หวังว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเอาไปปรับใช้นะคะคุณเนาะทุกคนเลยนะคะเอาคำพูดเหล่านี้ไปปรับใช้คำพูดที่สามคำพูดที่แบบมันทรงพลังเพราะคำพูดเรามีผลกับชีวิตเรานะคะเนาะถ้าใครอยากลงคอร์สนั้นว่าจะเป็นคอร์สมหาปัญญาเป็นชะตาชีวิตเศรษฐี พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท คอร์สพลังจิตมหาปัญญาเป็นชะตาชีวิตจาก หกพันเก้าร้อย ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อสองคอร์ส ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท คอร์สจิตวิทยามหาเสน่ห์จาก แปดพันเก้าร้อย ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาท สนใจก็กดลิงก์เพจครู tena ชีวิตเนี่ยเราไปได้ด้วยพลังจิตใต้สำนึก ทัก inbox ได้เลยนะคะเนาะอยากไปได้เทคนิคเจ๋งๆในนั้นนะคะไปไปไปฝึกพลังจิตใช้จิตใช้การ เนรมิตมันอยู่ในนั้นมีคอร์สพลังจิตมหาปัญญาก็จะมีเทคนิคชี้ชายไม้รับเทคนิคเปิดตาที่สามเทคนิคกระจกแห่งจิต เทคนิคสามฉากเทคนิคสามนิ้วเทคนิคโน้มน้าวใจผู้อื่นแบบไม่ต้องพูด โปรแกรมจิตสีก็รีโปรแกรมเก่าทิ้งใส่โปรแกรมใหม่ขอบคุณเช่นกันนะคะใส่โปรแกรมท่านดีเข้าไปเป็นโปรแกรมเศรษฐี คุณจะมีกำลังของจิตมากขึ้นด้วยมีพลังสมาธิด้วย มีแต่พลังงานบวกด้วยในเวิร์กช็อปนั้น นั่นเองนะคะเศรษฐีทุกคนเขาทำเวิร์กช็อปนี้กันทุกคนต่อให้เป็นเศรษฐีแล้วเขาก็ทำ ไม่มีวันไหนไม่ทำมันรักษาระดับพลังงานด้วยในเวิร์กช็อปนั้นนะคะเนาะฝากไว้นะคะด้วยรักและส่งพลังค่ะทุกคนเอาไปใช้กันนะคะคำพูด เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นโชคดีนะคะเนาะทุกอย่างเข้าข้างฉัน ทุกอย่างมันจะออกมาดีดีเกินคาด ทุกอย่างคือความโชคดีนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะด้วยรักและส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะขอให้มีความสุขนะคะ